ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง Happy Pig Thailand ครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ พอเนาะ พาพี่พาน้องมา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลยได้ใส่วอร์มเนาะเพราะว่ามันแดดเนาะ ใส่วอร์มนะครับพี่น้องใส่วอร์มใส่หมวกเนาะก็แต่งตัวเต็มยศนะครับพี่น้องชาวนาเนาะ <laughs> ครับก่อนอื่นก็ขอก็ขอขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่คอยเข้ามารับชมและคอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Happy Pig มาโดยตลอดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ ถึงเวลานะพี่น้องเนาะถึงเวลาเฮ็ด นาปังเนาะ ก็ถึงฤดูเนาะว่าง่ายก็ได้ ก็ก่อนปีใหม่เนาะมื้อนี้ก็วันที่ สามสิบเนาะครับพี่น้องสามสิบ ตอนบ่ายๆเนาะ ก็พอดีอัน รถเพิ่นมาปั่นให้มื้อนี้เนาะครับพี่น้องเนาะแล้วก็พอดีครับ ไอ้ น้ำก็พอดีเต็มเนาะครับพี่น้องข้าวก็พอดี ออกงอกพอดีนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นมื้อ มื้อเหมาะเนาะครับเนาะก็เลยได้หว่านมื้อนี้เนาะ ครับเดี๋ยวพอจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะ นี่ครับพี่น้อง รถไถเพิ่งกำลังปั่นเนาะปั่นตีดินยังบ่แล้ว เนาะพอใส่เขิงเด้อ เพราะว่าเฮาก็ สิได้อันบ่เมื่อยปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะถ้าเกิดหว่านมือนี่มันสิเมื่อยเนาะมันใช้เวลาเนาะแต่ใส่เขิงนี่ก็ ก็เร็วเนาะก็ประหยัดเวลาลงประหยัดแรงลงนะครับ พอพาเบิ่ง อันนี้สิเป็นพันธุ์ข้าวของพอเนาะ พันธุ์ข้าว ข้าวนี้สิเป็นข้าวไอ้ ไอ้หอมนาคาเนาะครับพี่น้องเนาะหอมนาคา หอมนาคานครพนมเนาะ ก็เป็นข้าวอัน บ่ไวแสงเนาะครับพี่น้องเป็นข้าว นับมื้อข้าวนับอายุเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อถึงหนึ่งร้อย สามสิบมื้อครับก็ได้เกี่ยวเนาะก็นับมื้อเลย คือบ่ต้องการแสงอาทิตย์ก็เป็นมากใดครับ ไปกับพี่น้องไปเบิ่ง ข้างใต้เนาะ ครับพี่น้อง ก็ มีแถวนั้นเนาะ มีแถวนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็มีแถวนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็ แถวนี้นะครับเนาะ เฮ็ดสามแถวครับพี่น้องปีนี้ เฮ็ดสามแถวเนาะแต่ก่อนเฮ็ดสองแถว ก็เลย แถวนี้ของอัน ไออาเพิ่นบ่เฮ็ดก็เลยได้เฮ็ดเนาะครับเนาะเพราะว่าน้ำมันฮอดเนาะ ก็คือน้ำนี่คือ บ่ได้ใส่น้ำคลองน้ำหยังเนาะครับเนาะเป็นน้ำห้วยเนาะ คือข้างใต้นี่สิเป็นห้วยเนาะครับ เป็นห้วยแล้วก็เฮาเฮ็ดฝาย เฮ็ดฝายอยู่ข้างเทิงพูนพู้นครับ เฮ็ดฝายเนาะเฮ็ดฝายแล้วก็เอาน้ำเข้ามาเนาะก็ยิ่งยาวมาเลยครับน้ำก็สิมาประมาณนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือไฮไฮที่น้ำมาฮอดเนาะไฮถึงสุด ครับกระสองเที่ยวนี้ก็ว่านแล้วนะครับพี่น้อง ว่านแล้วแล้วพ้นแล้วแล้ว ก็เหลือนี่ครับเที่ยวสุดท้ายเนาะเที่ยวสุดท้ายมันได้ท่าน้ำเนาะครับพี่น้องเนาะน้ำลงมาบ่จะค่อยหอดน้ำจากเมด เพราะว่าบ่ได้เอาน้ำโขงเนาะใส่น้ำธรรมชาติเนาะครับ โอ้ครับ คือคาบงูครับ จะคาบงูอย่างเนาะครับเนาะน่าจะเป็นคาบงู งูสิง ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าท้องไร่ท้องนาของพ่อก็ อุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ คือพ่อก็บ่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ ย่านพี่น้องไงย่านเพราะว่าเฮ็ดข้าวกิน ก็เลยบ่ได้ใช้ฉีดหน้าปีก็สิดำเอาเนาะ หน้าปังก็บ่ได้คุ้มหญ้าเนาะครับพี่น้องหญ้าบ่ค่อยมี อันนี้คือว่านแล้วแล้วครับพี่น้องเนาะสองแถว เราก็ปล่อยให้น้ำมันแห้งเองเนาะ แห้งเองก็พอดีเข้ากับ สีตั้งนอพอดีเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ คือน้ำมันลงมายังบ่ฮอดเนาะมันก็ได้ใช้เวลาแบบนี้ครับ คือ ให้ให้ให้สุดท้ายนะ พอให้อัน เจ้าของรถไถเพิ่นให้รถไถเนาะ ปั่นไว้เลยปั่นผงไว้เลยเนาะครับเนาะ ปั่นผงไว้เลยเดี๋ยวพอก็เสียวเข้าไปว่าน ว่านแล้วก็เอาน้ำลงเลยนะครับเนาะแล้วก็ปล่อยมันแห้งเลย คือปั่นเรียบร้อยแล้ว คือไฮนี่ก็จะเป็นไฮสุดท้ายที่ปั่นน้ำเนาะปั่นสมเนาะ น้ำก็จะขี้โพกโพพี่น้องเอ้ย ครับ ระหว่างที่รอรถไถก็ มานั่งทาเนาะพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องมานั่งทาเนาะ อาจจะเสียงดังจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเสียงรถไถเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> ฟังไปนำกันนี่แหละครับ ก็ ปีใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็รักษาสุขภาพหน่อยเด้อรักษาสุขภาพแล้วก็ ไอ้ขับรถขับเรือเนาะครับพี่น้องเนาะอุบัติเหตุเนาะ ก็ระวังกันเนาะครับพี่น้อง กันเฮาบ่ไปส้นเพิ่นเพิ่นก็สิมาส้นเฮาไปเนี่ยนะ ก็พี่น้องกำลังสังสรรค์ปีใหม่เนาะ ก็ขอให้ระมัดระวังตัวเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่น้องเนาะ ส่วนพ่อก็ยังบ่ได้ อัน ฉลองปีใหม่เลย <laughs> เฮ็ดหน้าแล้วก็นะครับพี่น้อง เฮ็ดหน้าแล้วยัง ว่ากัน ก็ถือว่า แถวบ้านพ่อก็อุดมสมบูรณ์อยู่เนาะครับพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดนาก็ได้ปีละสองเทื่อเนาะ ก็คือ บ้าน ผู้อัน ภูมิลำเนาบริบทแถวบ้านมันมีน้ำก่ำเนาะมันมีน้ำก่ำแล่นผ่านเนาะครับพี่น้อง น้ำก่ำนี่ก็คือมันเชื่อมมาจากหนองหานเนาะหนองหานจังหวัดสกลนครเนาะครับพี่น้อง ก็ ชาวบ้านเนาะที่แบบอยู่ติดริมก่ำแบบบ้านพอนี่ก็ สิได้ประโยชน์สิได้ใช้น้ำก็ แบบนี้เนาะครับพี่น้องเนาะก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน อยากเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดเนาะเพราะว่ามันมีน้ำ ก็มันก็สิดีดีอย่างหนึ่งเนาะ มันก็บ่ได้ปล่อยให้ ทุ่งนาเฮามันว่างเปล่าเนาะมันก็สามารถเกิดประโยชน์ได้เนาะครับพี่น้อง ก็มาลุ้นกันเนาะพี่น้องปีนี้ <laughs> สีมานคือปีที่ผ่านมาบ่เนาะ เหมือนมันหน้าปังเนาะ หน้าปังนี่มันสิได้ผลผลิตหลายกว่าหน้าปีเนาะครับตามที่พอเฮ็ดที่ผ่านมาเนาะ หมายความว่ามันเฮาหว่านหลายหว่านหลายหว่านหนา คือหญ้าก็บ่ค่อยมีเนาะมันก็สิมีแต่ข้าวล้วนๆแบบนี้นะพี่น้อง อยากให้มันงามอยากให้มันอันนั้นหลายก็ใส่ปุ๋ยเอาเนาะ ครับพี่น้อง <laughs> หากันแล้วครับพี่น้อง วันนี้แล้วเรียบร้อยเลยเนาะ หว่านคู่ไฮคู่หยังเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ กะ บัดนี้ก็ค่อยเบิ่งน้ำเนาะเบิ่งน้ำกับ เอาน้ำออกนะพี่น้องบัดนี้หว่านแล้วแล้วก็มื่นก็คอยอันไหลน้ำออกนะเพราะว่า บ่อออกบ่ได้เนาะครับพี่น้องเพราะว่าน้ำมันสีเนาเนาะเป็นเข้ามันสีเนาเนาะพี่น้องเพราะเข้ามันเซน้ำเนาะ เราก็พยายาม ไหล น้ำออกดีๆเนาะครับพี่น้องก็ดูแลช่วงอนุบาลเนาะครับ ก็อัน อันนั้นแน่จังน้อย <laughs> เอาใจใส่แน่จังน้อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอกับไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะก็ นี่ก็สีมืดสีค่ำแล้วเนาะประมาณ ห้าโมงนะครับพี่น้องแดดก็ กำลังตะเวนกำลังสิตกดินนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอกับไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องก็ สวัสดีปีใหม่พี่น้องนำเนาะสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกคนนำเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย